การที่ถูกกล่าวตู่ใส่ร้ายหาเรื่องดูถูกคนที่ถูกคนที่ถูกกล่าวตู่ใส่ร้ายดูถูกเหยียบหยามนะแต่คนที่มีธรรมะเป็นที่พึ่งนั่นแหละเป็นเหตุแห่งการให้เกิดปัญญาเด้อบ่ต้องไปน้อยใจอีหยังคนที่มีธรรมะสิเอาธรรมะเข้ามาพิจารณาตัวเองแต่ว่าการถูกรังแกเอาเปรียบรังแกทั้งร่างกายก็ช่างเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้คนคนนั้นที่มีธรรมเป็นที่พึ่งฝึกฝนตนเองสร้างกำลังกายแห่งตนเองแล้วก็สร้างกำลังใจแห่งตนเองกายก็เข้มแข็งใจก็เข้มแข็งเออนี่แหละจึงว่าเป็นเหตุแห่งการเกิดกำลังเด้อบ่แม่นไปอ่อนแอท้อแท้ท้อถอยเขารังแกไปโทษตะโชคชะตาหยังนั่นนั่นนี่นี่ไปในทางที่ผิดนะ บ่ต้องไปนั่นดอกเขารังแกหรือว่ารังแกเบียดเบียนทางร่างกายตบตีหยังแล้วแต่ฝึกตนเองสร้างกำลังตนเองออกกำลังกายมันแข็งแรงเล่นกล้ามจักบ่ล่ะว่าจะตีปากมันคืนจักว่า เออจังซั่นตัวเออเฮาเป็นคนปฏิบัติธรรมเฮาบ่รังแกเบียดเบียนทำลายทำลายผู้ใดแต่ว่าเฮาก็บ่ให้บุคคลผู้ใดมาทำลายทำลายเฮาคือกันเข้าใจบ่ล่ะเออมันต้องสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ควรสิ่งนี้จึงควรเด้บ่แม่นว่าสิยอมไปเสียทุกอย่างเข้าใจบ่ล่ะแต่ว่าที่สำคัญคือเราจะไม่ถือเอาความแพ้หรือความชนะกับท่านผู้ใดเป็นการปกป้องจากความอยุติธรรมดีบ่ดีเป็นเครื่องนำให้บุคคลที่ทำลายเบียดเบียนรังแกเฮาดูถูกกล่าวตู่ใส่ร้ายข่มเหงหยังก็แล้วแต่อาจจะได้ลดแห่งธรรมจากเฮาก็ได้ที่สำคัญคือเฮาวางจิตเป็นกลางให้เป็นไม่ถือเอาความแพ้ไม่ถือเอาความชนะเลยถ้าแพ้ก็โอ้ยโทษตัวเองเกิดมาจนเนาะกูเกิดมาบ่มีปัญญาเนาะกูอ่อนแอแบบนั้นแบบนี้บ่ต้องไปโทษอิหยังเลยเอาธรรมะเป็นที่พึ่งพุทธเจ้าสอนไว้เบิดทุกอย่างเด้เออแม้แต่การรบเพิ่นก็สอนเออเพิ่นทั้งบ่ได้รบเพื่อเอาชนะเด้ปกป้องคุ้มครองไม่ถือเอาความแพ้ไม่ถือเอาความชนะอย่าใส่จิตเจตนาแม้จะมีถ้ามีการฆ่าจะทำอย่างไรให้เธอจงวางจิตเป็นกลางคุณเด้มันธรรมดาเด้เราทำเพื่อปกป้องเราไม่ได้ทำเพื่อเอาชนะนี่มันมันลึกซึ้งคือยังเด้คำสอนเพิ่นไหมเออมันลึกซึ้งมันละเอียดฆ่าคนบ่มีเจตนากับฆ่าฆ่าคนบ่มีอารมณ์เนี่ยมันมันเฮ็ดได้ยากเด้เนาะ ธรรมดาก็เขาเป็นทหารจักว่าล่ะเออในพวกทหารมาขอคำปรึกษาว่าสิวางใจแบบใดเนี่ยเออก็จังซั่นตัวเว้าตัวอย่างหยังคือหลวงปู่องค์หนึ่งเพิ่นก็เคยเป็นทหารพม่าเออบ่ได้ไปรบกับไผดอก เป็นฝ่ายการครัวเนาะ แต่ว่าเขาถือเขาฆ่าตาย ไปเกิดสวรรค์ นั่นเบิ่งรู้นั่นมันธรรมดาบ่แทนที่สิอาฆาตแม่นบ่ ถือเอาความแพ้ถือเอาความชนะหรืออาฆาตบาดหมางซึ่งกันและกัน เพิ่นวางจิตของเพิ่นเป็นไปเกิดสวรรค์เฉย ต่อมาก็ไปเกิดเมืองลาวต่อมาก็มาได้บูรณะหรือว่า บูชาพระธาตุนี่แหละ ต่อมาก็มาได้เกิดเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นบรรลุอรหันต์แล้วเด้อเนาะ จังซั่นแล้ว นี่แหละ <coughs> เฮาเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเฮารู้อันใดผิดอันใดถูกอันใดควรอันใดบ่ควร เฮาก็บ่ไปรังแกเบียดเบียนทำลายเบียดเบียนผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สินดอก ถ้าว่าถึงที่สุดคือตลอดทั้งคนและสัตว์พร้อม แต่ว่าถ้าเฮายังว่างบ่ถึงที่สุดได้เฮ็ดได้มั่งบ่ได้มั่งก็เอาเฉพาะคนซะก่อนหรือสัตว์ที่มีเจ้าของหรือจังก็ว่าไปในการเลี้ยงชีพเด้อ เฮาก็บ่ยอมให้ผู้ใดมารังแกเบียดเบียนเฮาคือกันนั่นแหละ นั่นแหละอย่าเมตตาแบบโง่ๆเพราะว่าความเมตตาบางครั้ง บางอย่างกับบางคนความเมตตานั้นที่เฮาให้ความสนับสนุนกับเขาเขาอาจจะไปทำร้ายผู้อื่นได้มากยิ่งกว่าหรือนำย้อนกลับมาทำร้ายเรา และให้เบิ่งบ่บ่แม่นว่าสิ แม่นหยังก็เมตตาโง่ๆดอกแต่ว่าเฮาให้โอกาส <coughs> บางคนว่าพยายามที่ทำความเข้าใจให้ดีในในธรรมะนี่เพิ่นสอนไว้เบิดแล้วดิ หลายคนที่ถูกเขาเหยียบหยามดูถูกเนาะเขาดูถูกว่า ปึกบ่เรียนหนังสือบ่เก่งทุกข์ยากลำบาก บ่มีปัญญาบ่อย่าน้อยใจ ศึกษาธรรมะเลย พุทธเจ้าสั่งสอนแสดงไว้เบิดเลยเหตุแห่งความเกิดปัญญาจากการ ดูถูกกล่าวตู่การใส่ร้ายการถูกเบียดเบียน หลายๆอย่างแล้วก็ แม้กระทั่งในทางการ ทำลายทางร่างกายเบียดเบียนทางร่างกายเฮา เอออย่าไปท้อแท้มัน ออกกำลังกายดีๆเล่นกล้ามใหญ่ๆแข็งแรงตีปากมันเลย จักบ่ล่ะ <laughs> ถีบแมงโลดบ่ซั่นสิว่าบ่ เอออันใดที่บ่เป็นประโยชน์อันใดที่บ่เป็นประโยชน์โดยสาธารณะและกุศล อย่าสนใจ มันบ่บาปดอก เฮาทำเพื่อปกป้องแต่ว่าเราไม่ทำเพื่อรังแกหรือข่มเหงเพื่อเอาชนะ ไม่ได้ถือเอาความแพ้หรือความชนะแต่เราทำเพื่อปกป้อง ในความอยุติธรรมเด้อ เพราะมันว่าสิยอมเขาเบิดซุอย่างเด้ หลายๆอย่างที่เฮาคิดนึก ใน อดีตอดีตกาลผ่านมาจังซี่นะ คือเขาฆ่าทำลายเมืองนาลันทาจังซี่ ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็นั่งสมาธิเขาตัดคออยู่ซื่อๆก็มี บ่สู้นะ หลายๆอย่างนั่นแหละ ถ้าเฮาศึกษาแล้วมันมันสินำออกมาบอกเป็น ภาษานี่ยากอยู่ดอก เฮาศึกษาดีๆลึกซึ้งเข้าไปเห็นเหตุเห็นปัจจัยเห็นหลายๆอย่างในหั่น หมายถึงว่าเฮาบ่ได้ว่าเมตตาน่ะอย่าไปเมตตาแบบโง่ๆเพราะความเมตตาเพราะความโง่ของตัวของเองอาจจะทำให้ คนที่ทำลายทำลายผู้อื่นเกิดก่อกำลัง ต้องเบิ่งเบิ่งเหตุเบิ่งปัจจัยมัน เบิ่งเหตุว่าคนผู้นี้เป็นใดเป็นแบบใดก็เบิ่งให้มันถูกให้มันเป็นนั่นละ เฮาใส่ใจธรรมะก็คือเฮาใส่ใจตัวเอง อยากได้ความรู้ก็ไปฟังเอาซะก่อน แล้วก็อ่านเอาในพระไตรปิฎกซะก่อนซะแต่ถ้าว่าอยากได้ความจริงก็จังน้อมนำเข้ามาหาตัวเอง คือจังเฮาแสดงออกไปเรื่องว่า คนปฏิบัติธรรมเฮาก็บ่ไปทำลายทำลายเบียดเบียนผู้ใดดอกเนี่ยแล้วเฮาก็บ่ยอมให้ผู้ใดมาเบียดเบียนทำลายทำลายเฮาคือกัน จังซี่ เฮาก็ไปศึกษาเบิ่ง ศึกษาจริงหรือบ่จริงบัดนี้ แล้วไม่การไม่ถือเอาความแพ้ไม่ถือเอาความชนะนี่วางจิตแบบใดวางใจแบบใด หรืออย่างที่ว่าคนที่ถูก รังแกข่มเหงทางร่างกาย เห็นจ่อยผอมกระลองกองแกงหรือเป็นคนทุกข์คนยาก หรือว่านั่นนี่ บ่ต้องไปน้อยใจตัวเองออกกำลังกาย เฮ็ดสร้างภูมิต้านทานของ ให้มันแข็งแรง สำคัญที่ใจ ใจมันสู้ทุกอย่าง เราบำรุงร่างกายตัวเองให้ดี อย่าเล่นอย่ากินอย่าเที่ยวอย่านั่นอันนี้ เพื่อไว้ปกป้องตัวของเองบ่แม่นหยัง บ่ได้เอาเพื่อชนะหรอกนะ แต่ก็บ่ได้ถือเอาความแพ้แต่ว่าเฮ็ดเพื่อปกป้อง การถูกดูถูก ทางปัญญาก็คือกัน อันนั้นอันนี้ ดูถูกคม ว่าเฮาเป็นคนบ่มีปัญญาจังซั่นจังซี่ ศึกษาธรรมะ ทะลุเบิดจักว่าล่ะ รู้แจ้งเบิดถ้าได้ศึกษาธรรมะเพราะว่าธรรมะ คำสอนพระพุทธเจ้านี่สามารถแก้ได้ทุกอย่าง แก้ได้เบิดทุกอย่างก็แล้วกัน แม้แต่ปัญหาของการเกิดเวียนว่ายตายเกิดเพิ่นก็ยังแก้ว่าเมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการบ่เกิดได้คือกันเมื่อมันธรรมดา มันเป็นเหตุมาจากไสเหตุมันมาจากไส เออมันจึงเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เพิ่นก็ยังหาวิธีอ๋อมันมาจากจิตเนี่ยมันก็จะต้องดับจิตมันจึงบ่เกิด ขนาดนั้นเด้ และจังว่าปัญหาไอ้ธรรมะนี่สามารถแก้ได้เบิดทุกอย่าง เออ เฮ็ดให้เฮาเข้าใจอิหยังหลายๆอย่างได้นั่นแหละ แล้วก็เฮาก็สิทำตัวถูก ทำตัวถูก ผู้ใดศึกษาธรรมะที่จริงมันบ่ได้ยากเด้ถ้าเฮาเข้าใจคำว่ามรรคมีองค์แปด บ่ต้องปฏิบัติเคร่งเครียดอิหยังก็ได้ เข้าใจคำว่าสัมมาทิฏฐิตัวเดียวนี่เป็นผู้เห็นถูกต้องตามความเป็นจริงนี่ เห็นถูกต้องตามความเป็นจริง เห็นแบบใด เห็นว่าเหตุกรรมอิหยังก็สร้างต้องย้อนกลับขึ้นมาถูกเฮาคือเก่าไม่ว่าดีไม่ว่าเลวเนี่ยไปฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเฮาไปลักเขาเขาก็ลักเฮาไปตั๋วเขาเขาก็ตั๋วเฮาแต่เห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นแบบนี้ เออ แม้กระทั่งเอาง่ายๆคือเฮาไปลักของเขาลักเกิบเขานี่เวลาเฮาสิมาใส่นี่เฮาก็ยังเหลียวพุ่นเหลียวพี้อยู่เด้ขนาดอยู่ในเฮือนเจ้าของไปลักมาแล้วนี่มาใส่นี่ซองพุ่นซองพี้เออนี่นี่คือเห็นตามความเป็นจริงแบบนี้เออ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮากระทำลงไปย้อนขึ้นหาเฮาเบิดน้อเนี่ยเห็นตามความจริงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงบ่ว่าสัตว์ บ่ว่าคนปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกหลานเฮาก็ตามเกิดมาเท่าใดก็ตายเท่านั้น คนที่เกิดแล้วบ่ตายบ่มีจักคนนะนี่นี่ก็เอิ้นว่าสัมมาทิฏฐิจักว่าล่ะ ถ้ามันสัมมาทิฏฐิแล้วมันก็สัมมาสังกัปโปความดำริ เออดำริคือการแสดงความเห็นขึ้นในขณะที่เห็นนั่นแหละในปัจจุบันในปัจจุบัน ตาเห็นดอกไม้ดอกบัวเออคิดไปทางสวยงามก็ เออเอาไปบูชาพระดีกว่าเว้ยเอาไปเห็นมันดีนี่ดีกว่าเว้ยมันก็คิดไปจังซั่นได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าใดก็สั่งเป็นเรื่องได้ปรับมาเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีเฮ็ดดียิ่งกว่าเก่าอีก เมื่อมีความเห็นถูกต้องตัวเดียวแล้วตัวทั้งอันอื่นๆก็เดินตามสัมมาทิฏฐิเองดอก นั่นแหละถ้าใจของเฮาอยู่เฉพาะ บัดหมู่ภิกษุนักบวชเฮ็ดเฉพาะตามพระวินัยนี่แหมมันก็บรรลุเองดอกบ่หาจะไปคุมหยังมันก็ได้ดอกเพราะความคิดมันบ่ไปอยากได้หยังนะ อ่านมึงดีๆเด้อพระวินัยนั่นน่ะบ่มีแนวเป็นแต่อยากได้หยังจักอย่างเด้เฮ็ดไปตามนั่นแหละเออ นั่นแหละ บ่ได้ไปเข้มข้นหยังมากมายก็ได้ดอกเฮ็ดไป รักษาศีลข้อพระวินัยไป เออ เบิ่งจิตใจของเจ้าของอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยมันสิไปไสวะ เออนั่นแล้วเป็นการบำเพ็ญตัว เอาพระวินัยเทียบกับใจคือความคิดเจ้าของพระวินัยเทียบไปเทียบมาเทียบมาเทียบไปมันก็ค่อยสลัดออกสลัดออกมันค่อยออกเอาเองตัว แต่ว่าก็ยังว่าทุกว่าอยากเร่งตัวเองอยู่ เร่งเพ่งเข้ามาในอานาปานสติจับลมหายใจให้ได้ เออ บ่ผิดเด้ที่เพิ่นกล่าวเอาไว้ อยากเห็นผลเร็วเร่งเอาภายในเจ็ดมื้อ บ่แม่นว่าเจ็ดมื้อเฮ็ดสะเละเปะปะเด้ออย่าลืมเด้อสติรู้อยู่ในลมหายใจเข้าออกตลอดเจ็ดมื้อ จักสันตติต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องไม่ขาดไม่เว้นเด้ เออเฮ็ดไปเฮ็ดไปในชั่วโมงนึงเผลอแพบไปทางใหม่เผลอออกจากลมหายใจมา กลับมานับหนึ่งใหม่ เด้อ เฮ็ดไปได้หกมื้อแล้วเหลืออีกวินาทีนึงสิเต็มเจ็ดมื้อจึงเผลอแป๊บมันมานับหนึ่งใหม่อีกนับหนึ่งใหม่เริ่มต้นใหม่เป็นวันที่หนึ่งใหม่เข้าใจว่าล่ะเออนี่แหละที่เพิ่นว่าจะเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี ยังยิ่งยวดนะพวก บรรลุเร็วนี่เอาอยู่ในหันตัวเจ็ดมื้อ ถ้ามันสิตายมัน ถ้ามันสิทุกข์มันทุกข์เพื่อบ่มาเกิดอีกทุกข์เพื่อสบายมันเป็นตาเฮ็ดอยู่เด้เนาะ เออ เล็งเอาแบบนี้แหละเฮ็ดมาบ่แห้งแล้วเด้ แต่ว่าบ่ได้หยังดอก <laughs> เฮ็ดมาบ่แห้งแล้วเฮ็ดมาอยู่เป็น เท่าใดเดือนเด้อบ่ได้แม่นง่ายเด้อพวกเจ้าเอ๋ย ที่มากลุ่มเอาเฮ็ดเอาเลยนี่ เออบ่กินข้าวบ่กินน้ำ เออ แต่ว่าอันบางที่ก็ไปห้องน้ำไปอยู่ เออน้องหังว่าแม่นห้องน้ำแบบนี้หรอกมันอยู่ป่าอยู่ผู้เดียว เออปวดลงได้ก็นำแมง <laughs> แต่ว่าบ่ออกจากลมหายใจจักบ่ล่ะ บ่มีสติเผลอออกจากลมหายใจแม้แต่เพียงนิดนึงแต่ที่แรกก็สเปะสปะอยู่ในในสี่ห้าเดือนนั่นนะโอ้บ่แม่นของง่ายปานใดแต่ว่าก็แม่นของยาก บ่ยากแล้วก็บ่ง่าย นับเริ่มมาจากเจ็ดหมื่น ต่อเนื่องเลยบ่ขาดจักเทื่อเลย บ่หลับบ่นอนพร้อมเด้ ขนาดนั้นเด้บ่หลับบ่นอนบ่มีผู้ใดคุมไผเฮาเฮ็ดเอาเองเฮาคุมเฮาเอาเอง ต่อเนื่องอยู่หั่น มีหยังเกิดขึ้นก็ช่างบ่หนีออกจากลมเลย เนี่ยสติมันต่อเนื่องบัดนี้ เออมันเกิดกำลังกล้าของมันเองดอก ที่แรกก็ล้มสเปะสปะอยู่ สี่ห้า เดือนนั่นแหละเฮ็ดไปได้ ในในในห้าหก สี่ห้าเดือนนี่ บางทีก็ได้คือจังมันสิเต็มแล้วเนี่ยเผลอไปคิดน้ำไม้พับ หรือบางที่เกิดนิมิตวาบมาไปคิดน้ำนิมิตปั๊บนั่น พ่ายแพ้เสียที่มันแล้วเสียที่ความคิดเจ้าของนั่นแหละว่ามันหยังเด้ เออเอาไหมเริ่มนับหนึ่งไหมจังซี่เออบางที่เป็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็ว่าเด้ เอาแล้วไปนั่งคุบเข้าแล้วพระเจ้าข้าแล้วโอ้ยเสร็จแล้วกูนับหนึ่งไหมอีกเออนิมิตต่างๆเกิดขึ้นนี่แหละของหลอกของหลอกของลวงทั้งเบิดเด้ นับหนึ่งไหม ถ้าเดียวแสงวาบมาฮึ นับหนึ่งไหมได้น่ะนะอย่าคิดเด้อันฮึนั่นน่ะ จักว่าล่ะ แล้วมันต้องฝึกฝนตนเอง จนว่ามันแน่นิ่งมันเกิดหยังขึ้นกับช่างกูสิอยู่ได้ลมหายใจอย่างเดียวได้บัด เออพุละขนาดนั้นแหละจนว่าต่อเนื่องกันเอง ว่าตาต่อเนื่องกันเองในเจ็ดมื้อมันต่อไปอีกได้ฮอดสิบห้า สิบหกมื้อมันต่อเอาเองบัดนี้เออมันมันมันเป็นของมันเองอันตอนนั้นคือมันเป็นเองเอามีหน้าที่รู้กับมันเป็นเองก็คือ ตอนตอนคุ้มๆอยู่นั่นน่ะคุ้มๆตัวเองสตินี่บ่บ่ขาด เออจนถึงขั้นว่าเอ้าเบิ่งกันน่ะมึงตายแม่มึงตายมึงกันน่ะกูคือลงนั่งอยู่หน้าผาเบิ่งกันน่ะคนเด้เออมันสี่ห้าเดือนแล้วเด้อันที่ว่าเผลอ หน่อยได้ห้ามื้อต่อเนื่องกันเผลอ ไปคิดน้ำแสงวาบเผลอไปคิดน้ำเสียงเผลอไปคิดน้ำข้นดังไฟอยู่ป่าไกลๆอยู่ย่างไปน้ำเขา ย่างไปจังได๋ก็บ่ทันเออ บัดสิมารู้อ้าวกูเผลอแล้วนะกลับมานับหนึ่งใหม่เอ๊ะจังซั่น กลับไปกลับมา เออจนถึงเอ้ามันก็น่ะ ได้ห้าหกเดือน ก็ตั้งบ่ได้ตั้งบ่ได้อย่างเงี้ยโสบัดนี้เรียกว่าโส เอ้าตายก็มึงตายลงนี่เลย มันยังเกิดขึ้นกับสร้างโอ้จักรวาลแกกออกกว้างบ่สนใจบ่สิเบิ่งมัน เห็นอยู่ได้ยินอยู่หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นแต่ว่าบ่คิดออกไปกับมันอยู่กับลมอย่างเดียว เอออยู่ไปจังซั่นจนว่ามันต่อไปเอาเองบัดนี้เฮามีหน้าที่รู้ของมันเอาเองเลย ต่อไปได้สิบห้า สิบหกมื้อ อันนั้นเป็นเอาเองหลังจากนั้นเป็นเอาเองเลยอยากออกก็บ่แม่นบ่อยากออกก็บ่แม่นคือมันบ่มีความคิด แต่ว่ามันเห็นไปเบิดนั่นแหละอันใดอันใดที่มันเกิดปรากฏการณ์ ขึ้นมาเกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาต่างๆบ่คิดนำมันเลย หังเห็นอยู่หังได้ยินอยู่หังได้กลิ่นอยู่สัมผัสรู้สึกทางกายก็รู้สึกอยู่หังบ่คิดมีลมอย่างเดียวเลย เออนั่นแหละ จากนั้นมามันดูดมันเป็นเอาเองบัดนี้มีหน้าที่รู้ของมันเอาเอง มันยังเกิดขึ้นกับสร้างก็รู้จักอยู่อันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นบ่สนใจ เออ อันนี้มันสรุปมาเว้าได้แต่ว่าตอนมันเป็นอีหลีมันสื่อสนิทอย่างนี้เด้ มันบ่คิดน่ะนะนั่นสิวางได้ เออยิ่งเว้ากับยายนวลทางประสาทมันเว้าบ่รู้เรื่องมันก็เลย เจ้าเคยเห็นให้บ่ยายนวล เจ้าอยากเป็นแบบนั้นเป่ากองเงินเอาวะ เป่ากองเงินเป่า สวนปาล์มติดอยู่ในหัว นั่นว่าล่ะ เป่าเบิ่งญาติพี่น้องเจ้ากันโอ้มันเฮ็ดหยังไตงอมๆงอมนั่นเนาะ มันอายุเจ็ดมื้อตายไปเกิดตายเกิดตายเกิดถ้าเกิดศูนย์ให้เขาลงนรกซ้ำจักยามได้ผู้บาดนี่เนาะ มาทำวัดเด้อ ได้ได้รับปากแล้วมาเด้ บ่ซั่นเขาสิลงไปเอาอันขวานใหญ่ ฟันหัวเจ้าอยู่ในนรก เบิ่งกันนะบอกคักว่านี้แล้วยังบ่รู้เรื่องเออสิไปแย่งเอาจากนายนิรบาลมาสู่กูสิซับหัวเอาเองดอก เพิ่นกูศูนย์คักว่า เนาะ เด้อ เอาก็ เอาตัวไหน
ยะถาวาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง
สองตัว
เอวะเมวะ
เอาไปตัวนั้นนะ
ทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส สัพพีติโยวิวัชชันตุ
พะโรโควินาศตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวานานาสีลิสานิจังพุทธาปจาริโน อาตาโลธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง ลาคันตุสัพพเทวดา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสขีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลัง ลาคันตุสัพพเทวดา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลัง ลาคันตุสัพพเทวดา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
เด้อ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
สัมมาสัมพุทโธ
นั่งเลย
ภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มาตุพุทธานังมานะตุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยานะโมสัมพันธุตยานะ เอเตนะ สัจเจนะพุทธะระหิโตโหตุพุทธสัง มังคลโลเก เมตัสสะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภามะเย อปริมาณังพุทโธ กัมมะถาโมกัมมะจุติสัมพุทโธ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธานังชีวิตัสสะนะสักกาเยนะติอันตรายโย กาตุงตถาเม โหตุ